สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อาเซนจะไปเซ็นทรัลแจ้ง
อาเซนก็จะไปอ้าวโอ้ยโอ้โหได้เขาไหมเนี่ยดีใจเนี่ย
น้องได
น้อง้ได้ด้วยเหรอพอดีเนี่ยได้ของโอ้
ได้ของขวัญ
อ่าแล้วก็จะไปซื้อนะครับเป็นอะไรฮะที่ที่อยากจะได้เป็นอะไร
รถ Ben10
เป็นรถ Ben10 ใช่ไหมฮะ
มันกลางออกมาเป็นบ้านได้ด้วย
โอ้ย เหรออันนี้พ่อพ่อก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นแบบไหนนะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะอันนี้เราจะไปที่ไหนนะ
ใช่ เซ็นทรัลแจ้ง
ที่ไหนนะ
เซ็นทรัลแจ้งไปกันเล
โอ้ยเดี๋ยว
ย
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะเนี่ยมันจะมีของที่ว่าอาเซนอยากได้หรือเปล่านะครับผม
มี
มีปะ เอาไปดูกันเลยไปเลย เย่ดิเย่ดิเย้ ว้า อ่าตอนนี้เราก็อยู่ที่ลานจอดรถนะครับของเซ็นทรัล แจ้งวัฒนะนะครับดูสภาพ <laughs> สภาพคนจะมาซื้อของเล่น ดูฟัง เรียบร้อยเข้าเฝ้าพระอินทร์ นี่ว่าไงครับ ปลุกเฮียดิปลุกเฮียดิ อ้าว ได้ อาเซน ถึงแล้ว เฮ้ย เฮ้ย <laughs> งงอะไร เอาเกินเกินเอาไปไปไปจะไปซื้อของเล่นไม่ใช่เหรอมาดูอะไรเนี่ยเอ้ย อ่าไปไปเลยยังพร้อมยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว ฟูด
เงยโอเคไปครับไปครับตื่นละตื่นละ
ข้างในถ่ายด้วยนะ
อ่าโอเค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 ครับครับครับเดี๋ยวไปเลยกันเลยครับผม
ย่า
นี่ก็ เรียบร้อยครับรอไปคิดเงินนะฮะ ไปเดี๋ยวจบจากนี้แล้วก็ไปจะไปรีวิวกันเลยครับว่า ไอของเล่นรถ Ben10 ของอาเซนจะเป็นยังไงใช่ไหมอาเซน อาเซนไหนบอกเพื่อนๆหน่อยดิเป็นยังไงบ้าง
สนุกนะน่าจะสนุก
น่าจะถูกไหม โอเคเดี๋ยวไปรอรีวิวกันเลยไหมครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อาเซนจะมารีวิวรถ Ben10 นั่นเอง
นี่นะครับรถ Ben10 ของอาเซนนะฮะหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยเราไปซื้อนะครับ เราไปซื้ออ่ะโอ้ยสวัสดีครับ
นี่
เราไปซื้อที่
เพื่อนๆครับ
ที่ไหนวะ ที่ไหนเซ็นทรัลเดี๋ยวลืมไปแล้วอ่ะแล้วก็กลับมาเนี่ยกะว่าจะรีวิวแต่อาเซนเนี่ยทำไม
เซ็นทรัล
หลับไปก่อนใช่ไหมเพลียจัดรถติดมากนะครับเส้นแจ้งวัฒนะวันนี้ก็เลยได้มารีวิววันนี้นะครับผมนะฮะถือโอกาสรีวิวเลยแล้วกันอ่ะมาดูด้วยกันว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับอ่า
ใช่ นี
อ่า
่
ยกขึ้นมา โอ้โห มาเป็นคันนี้ อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวรถก่อนดีกว่านะครับ ตัวรถเนี่ยเอ่อมันเป็นยังไงบ้างนะ อันนี้เอาไว้ที่หลังก่อนเนาะ เอามาดูในตัวรถของส่วนตัวรถก่อนดีกว่า
นี่เพื่อนๆครับมันจะมีตะขอมาให้ถ้าบิดลงมันจะลงถ้าบิดขึ้นมันจะขึ้นนะครับ
อ่านี่พ่อไม่ค่อยรู้เรื่องนะเนี่ย
นี่นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลย
อันนี้เป็นด้านหน้านะฮะ ด้านหน้า กลางออกใช่ไหม
ใช่เปิดออกมา
อ๋อ
เว้อ
อย่างนี้ใช่ไหมอ่า
แบะล้ออึ๊บล้อหลังแบะยาก
อ่า
ดึงขึ้น
ค่อยๆนะ
ดึงขึ้น
เอ้าโอ้ย อย่างนี้เหรอ เทนเขาจัดการนะครับ
อืม
นี่ โอ้โห เฮ้ย ข้างหลังกลางนี่ มานี่ มานี่
นี่นะคะนี่นะครับ
นี่
นี่นะครับเพื่อนๆมันจะมีร่องมาให้แล้วตรงนี้ก็มีร่องนะครับ เราต้องใส่ให้ตรงร่องนะครับ
อื
นี
ม่
แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อนๆ
โอ้ ย อาเซนแล้วด้านล่างพวกนี้เขาเล่นยังไงอ่ะ
เราต้องเอาตัวละครใน Ben10 นะคะพ่อมาใส่ตรงนี้
ไหนอะมีไหม
ครับ มีครับ
เอาลองสิลองสิพ่อจะได้ดู
มันมีสองช่อง
มันเล่น อ่ะเหรอ
เพื่อนๆครับมันมีร่องให้นะครับ ทุกตัวที่เป็น Ben10 ที่เราซื้อเนี่ย
ล่องไงเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูดิ
ร่องนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกนี่นะครับ นี่ นี่นะครับ
อ๋อจะมีร่องตรงนี้ฮะ นี่รู้แล้วจะมีร่องตรงอ่าใต้เท้าเขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ยังไงต่อ อืม
แล้วก็จะประจะประมาณนี้นะครับ
อืม
นี่ทีนี้เรามาแปะสติกเกอร์กันเล
โอเคสติกเกอร์มีทั้งหมด
ย
สองแผ่นด้วยกันครับนี่เพื่อนๆอ่าเดี๋ยวต้องดูแบบนะฮะถ้าให้เราแปะเองคงไม่รู้ว่าตรงไหนแปะอะไรบ้างนะครับ ได้แกะอุปกรณ์ออกมานะครับเพื่อจะแปะสติกเกอร์แล้วก็เอาประกอบนะฮะไปในตัวรถนะฮะมามาฮะแกะเลย
มา
มันมีอะไรบ้างนะฮะดูดูฮะ
อืม อันนี้คือทีวีนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือเสาสัญญาณนะครับ
นี่เนี่ยตรงเนี้ย
It started when an alien device did what it did and stuck itself upon his wrist with secrets that it hid. Now he's got superpowers, he's no ordinary kid, he's Ben ten.
So if you see him, you might be in for
และเราก็ได้แปะสติกเกอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วครั
อ่าเรียบร้อยนะฮะนี่คือรถ
บ
Ben10 นะฮะหลังจากติดสติ๊กเกอร์นะครับเป็นภายนอกนะแล้วก็ภายใน
นี่นะครับ นี่
ประมาณนี้นะครับอ่าฟืบนี่นะอากาศออกแค่นี้พอ นี่ จะติดอุปกรณ์ด้วยนะฮะ
เจ็ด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 
อ่านะฮะ
เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยครับ
เดี๋ยวมาลองเล่นกันนะว่ามันตรงไหนมันเล่นยังไงและตรงไหนใช้ยังไงบ้างไหนไป
นี่เควินฉันขับมาสักพักหนึ่งฉันเมื่อยมือแล้วนะ ขอให้มันเป็นรถบ้านได้ไหม ได้เลยเบน นี่เปิดออกมาได้ แล้วลูกกระสุนปืนอันนี้นะครับ อาเซนจะใส่ไปนะครับ นี่ นี่ได้แล้วครับเพื่อนๆชึบ ชึบ ปืนอันนี้เอาไว้ยิงนะครับ แล้วข้างด้านล่างเนี่ยมันจะเชื่อมต่อกับปืนนะครับดูนะ เนี่ยยิงใส่หน้าต่างดีไหม โอ้โห แล้วเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆตรงเนี้ยมันจะมีมือกลมือ อะไรนะครับ เดี๋ยวอาเซนจะสมมุติให้ดูเหมือนแบบนี้ เออเออ เออเออ เออ เดี๋ยวอาเซนจะเอาอันนี้ใส่ลงไปนะครับ นี่เดี๋ยว ด้านนี้ก็จะเป็นเบนนะครับ และตานี้ก็จะเป็นตาของ Garden Bolt Kick กับ Slap Back นะครับเราต้องวางตรงนี้นะครับ นี่ ตรงรูเนี่ย อ่ะ และทีนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับอาเซนจะวาง Slap Back ฮิวมงกโซ ฮิวมงกโซ ตาต่อไปนะครับจะเป็นตาของ Rush นี่ กวิช เป็นกวิชก็ได้นี่นะครับเขาจะมีสกิตบอร์ดมาให้ ในเรื่อง Ben10 เนี่ยอาเซนเนี่ยชอบกวิชมากเลย นะครับเพื่อนๆอาเซนก็ทำเสร็จแล้วนะครับ นี่ได้แล้ว Four Arm Dash นี่ นะครับ มันสะคลิป คลิปนั้นที่มาก่อนก่อนคลิปนี้ครับอาเซนรีวิวตัวนี้ไปแล้วจำได้หรือเปล่าครับ ตรงนี้แล้วกัน ง่ายดี วางได้ด้วย เคลวินอีเลเว่นเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที่ถูกต้องนะครับเคลวินอีเลเว่นหรือเคล เคลวินเลเว่นก็ได้นะครับเคลวินเลเว่นสั้น นี่นะครับเขาจะมีถุงมือมาให้สองอัน นี่ เพื่อนๆครับเวลาใส่ตรงนี้อันนี้เนี่ย ใส่ไปเลยนะครับ ตรงที่มีแอนติทริกส์เนี่ย มันไม่ติดนะครับ อืม อืม นี่ นี่นะครับ นี่ นี่ และตาต่อไปนะครับจะเป็นตาของลัสมักกี้เบน นี่นะครับ นี่ มันมาพร้อมกันนะครับ คลิปก่อนหน้านี้อาเซนก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับ แต่อันนี้อาเซนต้องรีวิว รีวิวตัวละครที่อาเซนเคยรีวิวซ้ำนะครับเพราะว่ามันเป็นคลิป คลิปรวมตัวละครของอาเซนนะครับที่อาเซนมี นี่ เอ็ดเอ็ด ไดมอนด์เฮดกิ๊ก นี่ นี่ครับ นี่ ตั้งได้แล้ว นี่นะครับเป็นเดวิล เฮลอัพไซด์รถ Ben10 นี่นะครับ นี่
It started when an alien device did what it did and stuck itself upon his wrist with secrets that it hid.
และ ตาต่อ ไปจะเป็นตาของ
Now he's got superpowers, he's no ordinary kid, he's Ben ten.
ฮอเก ต นี่ฮอเกตเป็นตัวร้ายนะครับแต่ แต่เขาคิดว่าเป็นตัวละครใน Ben10 นะครับ เป็นตัวร้ายเลย ปืนแค่นี้นะใครจะจัดการฉันได้ ก็ได้สิ เออ นี่นายจำเพื่อนฉันเหรอ ไอ้เจ้า Ben10 ได้ แล้วมือนายไม่รับใช่ไหมใช่ ระบบมือฉันไม่รับตัวร้ายหรอก ได้เจ๊ไม่เป็นไรหรอกใครจะกลัว เออ อีกแล้วเออ เออเออเออ สมควรที่จะเป็นแล้วไอ้เจ้าพวกตัวร้าย มือน่ะจะรับแค่ พวกฮีโร่ ไม่ว่าจะเป็นฮีโร่หลงทางหรือฮีโร่ที่ฉัน รู้จักกับไม่รู้จักฉันจะรับเขามา แล้วก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปรถ Ben10 ของอาเซนนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์แล้วสั่นกระดิ่งให้อาเซนด้วยนะครับแล้วก็อาเซนขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับเราเจอกันอีกนะครับคลิปหน้าเลย